วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้นะคะ ทุกคนจะได้เจอเจอกับมินิคอนคู่ที่แสนจะมีแต่อะไรที่เป๊ะเป๊ะเป๊ะค่ะ นั่นก็คือมินิคอน เนสท์ and เค Fever on Stage เย้ มินิคอนนี้นะคะเป็นมินิคอนที่จะรวมความเป๊ะไม่ว่าจะเป็นการการการแต่งตัวการเต้นการพูดการร้องหรือทุกอย่างเลยนะคะ จะมีแต่ความเป๊ะค่ะเพราะพี่เคคือคนที่เป๊ะเวอร์มาก และเนก็เป็นคนที่เป๊ะเวอร์มากค่ะ ใครที่อยากจะจองบัตรนะคะ สามารถจับจองได้ที่บ้านรังนกนะคะก็จะเป็นทาง Twitter Facebook นะคะ หรือว่าใครมีเบอร์โทรอยู่แล้วก็สามารถโทรไปจองได้เลยนะคะ มีบัตรตั้งมีบัตรหลายราคาค่ะ ตั้งแต่ สองพันห้าร้อย สองพัน หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพัน และก็
เฮ้ยกล้องพี่บี
แล้วก็
แต่ค้าง
หมดแล้วค่ะ มีถึง หนึ่งพัน บาทนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมจองกันมาเยอะนะคะ ไม่งั้นทุกคนจะอดเป๊ะเวอร์ค่ะ
ของพี่บีก็จะไปด้วย เออถ้าเดี๋ยวถ้าพี่แกเคสเสร็จ